สวัสดีครับคุณผู้ชม ปิดฉากอย่างสวยงาม พร้อมกับความสุขความสนุกของศิลปินดังหลายท่านที่ส่งมอบความสุขให้ถึงที่กับคอนเสิร์ตดัชมิลล์ไมค์ม่วนซื่น และครั้งนี้จบลงอย่างสวยงาม พร้อมกับความสุขและความสนุกจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ห้าจังหวัดทั่วไทย และครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า ที่จังหวัดปทุมธานี เป็นภาพแห่งความสุขเกินคำบรรยายเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะมาลัยน้ำใจจาก เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ที่มอบให้ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผู้จัดงานดีๆแบบนี้ให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่ท่านรัก เป็นครอบครัวเดียวกัน ช่วยกันเชียร์ ช่วยกันสนับสนุน และติดตามผลงานของทุกศิลปินอย่างดี และตลอดเรื่อยมานะครับ จบงานดีๆแบบนี้แล้ว ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนด้วยนะครับ และนี่คือภาพแห่งความสุขของ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ตามไปให้กำลังใจหนุ่มๆ ศิลปินที่ท่านรัก ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ